สวัสดีครับพี่น้องเกษตรกรทุกท่านครับ วันนี้เราคุยกันเรื่องแนวโน้มหรืออนาคตปุ๋ยเคมี ในปีข้างหน้ากันนะครับคือปีหกห้าเพราะปีนี้เนี่ย ผมทำคลิปไปแล้วว่าปุ๋ยมันแพงเพราะอะไรนะครับแต่หลายคนก็อาจจะมีสาเหตุต่างๆกันนะครับในใจของแต่ละท่าน มาดูกันว่าในปีหกห้าเนี่ยมันมีแนวโน้มจะเป็นยังไงบ้างที่เราจะควรรู้เพื่อนำไปปรับใช้ในด้านการเกษตรในปีถัดไปหรือการวางแผนนั่นเองนะครับเรามาดูในคลิปนี้กัน มาดูกันว่าพืชชนิดไหนที่ใช้ปุ๋ยเคมีมากที่สุดนะครับ นั่นก็หมายความว่าถ้าปุ๋ยเคมีชนิดไหนใช้ในพืชชนิดไหนมากที่สุด ก็หมายความว่าพืชชนิดนั้นอาจจะนะครับมีต้นทุนที่แพงมากขึ้นนะครับ ตัวนี้ขอขอบคุณข้อมูลนะครับอาจจะไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับจากธนาคารทหารไทยนะครับ ปัจจุบันนี้ก็รวมกับธนาคารธนชาติเป็น ที ที บี แล้วนะครับ เขาวิเคราะห์ไว้ว่านะครับเป็นการปริมาณการจำแนกปุ๋ยตามรายภาคนะครับ พืชชนิดแรกที่ใช้มากที่สุดก็คือข้าวนะครับ ข้าวในปี หกสองทับหกสาม เนี่ยมีประมาณนาปี หกสิบเอ็ด ล้านไร่ นาปรัง สิบเอ็ด ล้านไร่นะครับภาคอีสานเนี่ยเยอะที่สุด สี่เปอร์เซ็นต์ รองลงมาคือภาคเหนือภาคกลางนะครับ มีปริมาณพื้นที่เพิ่มขึ้น นะครับ แล้วก็ปริมาณการใช้ปุ๋ยเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สองถึงสองจุดสาม ล้านตันนะครับ ต่อปี ข้าวนาปีเนี่ยใช้เฉลี่ยอยู่ประมาณ สามสิบ กิโลกรัมต่อไร่ นาปรังใช้เฉลี่ยอยู่ประมาณ สี่สิบเก้า กิโลกรัมต่อไร่ อันนี้เป็นการเฉลี่ยทั้งประเทศนะครับ พืชชนิดที่สองนะครับที่มีการใช้ปุ๋ยมากก็คือยางพารา ซึ่งบ้านเราเมื่อปี หกหนึ่ง ที่ผ่านมาเนี่ยมีประมาณ ยี่สิบเอ็ดจุดสาม ล้านไร่นะครับ ภาคใต้ปลูกเยอะที่สุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ รองมาเป็นอีสานเป็นภาคกลางภาคเหนือนะครับ การใช้ปุ๋ยยางพาราเนี่ยใช้ปุ๋ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดห้า ล้านตันต่อปีนะครับ เฉลี่ยไร่หนึ่งเนี่ยจะใส่อยู่ประมาณ เจ็ดสิบหก กิโลกรัมต่อไร่นะครับอันนี้เฉลี่ยทั้งประเทศ พืชชนิดที่สามนะครับก็คือปาล์มน้ำมัน มีพื้นที่ปลูกอยู่ หกจุดหนึ่ง ล้านไร่ อยู่ในภาคใต้ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ ภาคกลาง เก้าเปอร์เซ็นต์ ภาคอีสาน สามเปอร์เซ็นต์ ภาคเหนือ สองเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้จะเยอะที่สุดนะครับ มีปริมาณการใช้ปุ๋ยเนี่ย ศูนย์จุดหก ถึง ศูนย์จุดเจ็ด ล้านตันต่อปี แล้วก็ หนึ่งไร่เนี่ยใช้อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลกรัม ต่อไร่ต่อปีนะครับ พืชชนิดต่อมานะครับก็คืออ้อย อ้อยนี่มีพื้นที่ทั่วประเทศเมื่อปี หกสาม เนี่ย สิบเอ็ดจุดเก้า ล้านไร่นะครับ อีสานเยอะสุด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รองมาภาคเหนือและก็ภาคกลาง ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีปริมาณการใช้ปุ๋ยเนี่ย ศูนย์จุดสี่ ถึง ศูนย์จุดหก ล้านตันต่อปี เฉลี่ยหนึ่งไร่เนี่ยใช้อยู่ประมาณ หกสิบสาม กิโลกรัมต่อไร่ นะครับ พืชชนิดต่อมาก็คือมันสำปะหลัง ปี หกสาม เนี่ยมีพื้นที่ปลูก แปดจุดเจ็ด ล้านไร่นะครับ ภาคอีสานเยอะที่สุด ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตามด้วยภาคเหนือและก็ภาคกลางเท่ากัน ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ มีปริมาณการใช้ปุ๋ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสาม ถึง ศูนย์จุดสี่ ล้านตัน นะครับ เฉลี่ยหนึ่งไร่เนี่ยใช้อยู่ประมาณ สี่สิบเอ็ด กิโลกรัมต่อไร่ หรือว่าใกล้ๆไล่เลี่ยกับข้าวเลยนะครับ พืชชนิดต่อมาก็คือข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ปี หกสาม เนี่ย หกสองทับหกสาม เนี่ยที่ขึ้นทะเบียนไว้นะครับ มีประมาณ เจ็ด ล้านไร่ ใช้ปุ๋ยเคมีต่อปีเนี่ย ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม ล้านตันต่อปี เฉลี่ยหนึ่งไร่เนี่ยใช้อยู่ สี่สิบหก กิโลกรัมต่อไร่ต่อปีนะครับ อันนี้เป็นตารางสรุปนะครับ ก็ปริมาณการใช้ปุ๋ยจำแนกตามภูมิภาคนะครับ ก็คือพืชที่ใช้มากที่สุดเนี่ยก็จะเป็นข้าวรองลงมาเป็นยางพารา ปาล์มน้ำมัน อ้อย มันสำปะหลัง ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ พืชทั้งหกชนิดนี้เป็นพืชที่ผลิตหลักในประเทศไทยเรานะครับ แล้วก็จะมีการปริมาณการใช้ปุ๋ยมากที่สุด ข้อมูลนี้นะครับเป็นข้อมูลของ ที เอ็ม บี ธนาคารทหารไทยนำมาวิเคราะห์ จากข้อมูลของกรมวิชาการเกษตร ซึ่งกรมวิชาการเกษตรเนี่ยก็ได้ข้อมูลตัวนี้มาจากกรมส่งเสริมการเกษตร ก็คือจากสำนักงานเกษตรอำเภอสำนักงานเกษตรจังหวัดที่ขึ้นทะเบียนไว้ในแต่ละปีนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นพืชทั้งหกชนิดนี้เนี่ย การใช้ปุ๋ยถ้าปุ๋ยเพิ่มต้นทุนก็ต้องเพิ่ม ถ้าราคาตกก็หมายถึงการขาดทุน ถ้าราคาแพงขึ้นอาจจะอยู่ตัวหรือกำไรก็ไม่ค่อยมากในปัจจุบันนี้นะครับ ต่อมาก็คือมูลค่าการตลาดปุ๋ยเคมีในบ้านเราเนี่ยมีปริมาณเท่าไหร่นะครับ เพื่อจะได้รับทราบไว้ว่า อำเภอไหนภาคไหนเนี่ยเยอะที่สุดนะครับ ขอนำข้อมูลการตลาดปุ๋ยเคมีในบ้านเรามาเล่าสู่กันฟังของกระทรวงพาณิชย์ที่ทำไว้นะครับ มีปริมาณเพิ่มขึ้นหรือเปล่าดูจากตารางนี้นะครับ ด้านซ้ายมือเนี่ย หนึ่งจุดสองจุดสามจุดสี่จุดห้า เป็นมูลค่านะครับ คือหลักแสนล้านบาทในบ้านเราเนี่ยไม่ใช่น้อยนะครับ ปี หกหนึ่ง เนี่ยอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสี่สี่ แสนล้านบาทนะครับ ปี หกสอง เนี่ยลดลงมาอยู่ หนึ่งจุดสองแปด ล้านบาท ก็คือปริมาณใช้น้อยลงอาจจะเป็นเนื่องจากภาวะภัยแล้งก็เป็นไปได้นะครับ ปี หกสาม เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดสามหนึ่ง ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น พอปี หกสี่ ปีนี้นะครับเขาคาดการณ์ว่าจะเติบโตขึ้นจากปี หกสาม นะครับอยู่ประมาณสัก สองเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ หนึ่งจุดสามสี่ ล้านบาทนะครับ ปี หกห้า เพิ่มขึ้นไปอีกนะครับ เพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งจุดสามหก ล้านบาท ปี หกหก เพิ่มขึ้นไปอีก หนึ่งจุดสามเก้า ล้านบาทนะครับ พี่น้องเกษตรกรดูนะครับ ถ้าดูจากตารางนี้เนี่ยนะครับ ปี หกหนึ่ง เนี่ยนะครับ ปุ๋ย มูลค่าปุ๋ยยังปริมาณแพง พอมัน ลดหัวภาพลงมาปี หกสอง เนี่ยเข้าใจว่าน่าจะมีการเริ่มระบาดของโรคโควิด จำได้ไหมครับ โควิดระบาดเนี่ย การผลิตต่างๆของของประเทศไทยเราเนี่ยก็ลดลงฮวบเลยพอสมควรนะครับ ก็ค่อยขยับขึ้นมาปี หกสี่ ก็ขยับขึ้นมานะครับ ก็มี ถึงมีการระบาดเราอาจจะ ดูแลรักษาตัวดีแล้วก็ หลายคนเนี่ยออกมาจากกรุงเทพแล้วก็มาทำนาก็มีนะครับทำให้ มีปริมาณการขยับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ อันนี้เป็นมูลค่าการตลาดปุ๋ยเคมีในบ้านเรา ทั้งอดีตปัจจุบันและก็อนาคตนะครับ มูลค่าการตลาดอุตสาหกรรมปุ๋ยเคมีรายภาคของประเทศไทยนะครับ เข้าใจว่าน่าจะเป็นปีปีหกสามที่ผ่านมานะครับ ภาคเหนือเนี่ย นะครับต้องบอกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ที่เขาวิเคราะห์เนี่ยเป็น รายได้ของผู้ประกอบการแบ่งตามภูมิภาคก็คือส่วนใหญ่มันจะเป็นรายเล็ก บ้านเราเนี่ยอุตสาหกรรมปุ๋ยเคมีเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะเป็นรายเล็กสัก แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นรายใหญ่ประมาณไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่บริษัทใหญ่ๆ แต่บริษัทใหญ่ๆจะได้เปรียบรายเล็กพอสมควรเพราะทุนหนานะครับ มาดูมูลค่าจากภาคเหนือก่อนนะครับ ภาคเหนือเนี่ยมีมูลค่าประมาณ สิบสามจุดสี่ ล้านบาทต่อกิจการนะครับ ภาคกลางเนี่ย สิบสามจุดสี่ ล้านบาทต่อกิจการ ภาคอีสาน สิบสี่จุดสี่ ล้านบาทต่อกิจการ ภาคใต้ สิบเอ็ดจุดสาม ล้านบาทต่อกิจการนะครับ ถ้าหากคิดเป็นตัวเงินเนี่ย รวมๆภายในแต่ละภาคเนี่ย ภาคเหนืออยู่ที่ สองจุดหก สองจุดหก หมื่นล้านบาท อีสานอยู่ที่นะครับ สี่จุดหก หมื่นล้านบาท ภาคกลางอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท ภาคใต้อยู่ที่ สามจุดเจ็ด หมื่นล้านบาทนะครับ อันนี้ก็คงเป็น ที่ มันเป็นเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยนะครับ ขึ้นอยู่กับว่าภาคในเนี่ยจะมีผู้ค้ารายย่อยประกอบกิจการมากน้อยต่างกันนั่นเองนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลมูลค่าตลาดอุตสาหกรรมปุ๋ยเคมี รายภาคของประเทศไทยนะครับ แล้วการเคลื่อนย้ายปุ๋ยเคมีเนี่ยมันไปไหนบ้างนะครับ ตัวนี้จะพูดถึงว่าเวลาเรานำเข้ามาเนี่ย เวลาผสมแล้วหรือแม่ปุ๋ยเนี่ยมันจะไปไหนบ้างก่อนเข้าถึงเกษตรกร หรือเรามีการส่งออกหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปดูในสไลด์ถัดไป สไลด์นี้นะครับนำมาจาก ที เอ็ม บี Analysis ของธนาคารทหารไทย ปัจจุบันนี้ก็เป็น ที ที บี ไปแล้วนะครับ เริ่มจากซ้ายมือนะครับพี่น้องเกษตรกรดูนะครับ ปุ๋ยเคมีสำเร็จรูปกึ่งสำเร็จรูป สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เป็นปุ๋ยเคมี เอ็น พี เค รวมกัน เช่น สิบหก สิบหก แปด สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สิบห้า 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 อย่างเงี้ยนะครับ เขาเรียกว่าปุ๋ยเคมีสำเร็จรูป คือเขาผสมมาแล้ว นำเข้าประมาณ สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็แม่ปุ๋ยเนี่ยนำเข้าประมาณ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แม่ปุ๋ยก็มีตัวไหนบ้าง สี่หกศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเอ็ด ศูนย์ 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 หก ศูนย์ สิบแปด สี่ หก ศูนย์ อันนี้เขาเรียกแม่ปุ๋ยนะครับ ทีนี้นะครับ พวกปุ๋ยเคมีกึ่งสำเร็จรูปเนี่ยถามว่าเขานำไปไปไหนนะครับเขาก็จะนำไปจำหน่ายนะครับนำไปจำหน่ายก็คือนำเข้ามาปุ๊บ ก็จะกระจายลงสู่สหกรณ์การเกษตรและ ผู้ค้ารายย่อยธุรกิจขายส่งขายปลีกต่างๆอยู่ตามจังหวัดตามอำเภอพวกนี้ นะครับบริษัทใหญ่ๆนำเข้ามาแล้วก็กระจาย สู่สหกรณ์เกษตรและธุรกิจขายส่ง มาดูทางด้านแม่ปุ๋ยเคมีกันบ้างนะครับที่นำมาเข้ามามากกว่าปุ๋ยสำเร็จรูปเนี่ย พอนำมาปุ๊บนะครับก็จะเข้าสู่โรงงานกระบวนการผลิตนะครับ ก็คือผสมเป็นสูตรปุ๋ยต่างๆนั่นแหละนะครับ เช่น สิบห้า ห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ห้า ยี่สิบห้า สูตรประหลาดประหลาดที่เราไม่ค่อยเจอทางท้องตลาดนะครับหลังๆเนี่ยก็มีงานวิจัยต่างๆของอาจารย์มหาลัยออกมาเขาก็นำแม่ปุ๋ยพวกนี้นะครับมาเข้าสู่โรงงานแล้วก็ผลิต ซึ่งไม่ได้นำเข้ามาจากเมืองนอกไม่ไม่ได้เป็นปุ๋ยผสมสำเร็จรูปมาเลยเข้ามาผลิตอยู่ที่โรงงานบ้านเรานี่เองนะครับ พอผลิตเสร็จปุ๊บนะครับ ปุ๋ยเคมีพวกนี้เนี่ยที่ผลิตจากแม่ปุ๋ยเนี่ย เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ใช้ในประเทศหมายถึงผลิตปุ๊บจากโรงงาน ก็กระจายไปอยู่สหกรณ์การเกษตรบ้างธุรกิจขายส่งขายปลีกตามจังหวัดตามอำเภอบ้างร้านใหญ่ๆร้านเล็กร้านน้อยก็ว่ากันไปนะครับ แต่มีส่วนหนึ่งที่เราผลิตเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราส่งออก ไปต่างประเทศนะครับก็คือบ้านละแวกใกล้เคียงเราเนี่ยนะครับอยู่ประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองแต่ส่วนใหญ่เรานำเข้ามาเนี่ยเราใช้ในบ้านเราก็แทบจะไม่พออยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นของธนาคารกรุงศรีอยุธยาที่วิเคราะห์ไว้นะครับ ก็คือตัวนี้ข้อมูลน่าจะไม่ใช่ปีเดียวกันกับกับข้อมูลของทหารไทยเมื่อกี้นะครับแต่ว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ใกล้เคียงกันอยู่นะครับ นำเข้าเป็นปุ๋ยผสม เอ็น พี เค เสร็จแล้วแล้วเช่น สิบห้า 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 สิบหก สิบหก แปด พวกนี้ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็พวกแม่ปุ๋ยเนี่ย หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ พอนำเข้ามาแล้วก็สไตล์เดียวกันนะครับลงสู่ สหกรณ์การเกษตรอยู่ที่อยู่ตามอำเภอนะครับ แล้วก็พ่อค้ารายย่อยต่างๆที่อยู่ตามจังหวัดตามอำเภอนะครับแล้วก็จำหน่ายให้แก่เกษตรกรทางด้านขวามือ ถ้าเป็นแม่ปุ๋ยเข้าสู่โรงงานปุ๊บนะครับผลิตเป็นสูตรต่างๆก็ไปสู่สหกรณ์เกษตรที่ผมกล่าวมาแล้วก็ ไปสู่ร้านค้าย่อยถึงเข้าสู่เกษตรกร ส่วนที่ส่งออก สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับส่งออกไปไหนบ้างด้านด้านล่างขวามือนะครับ ไปลาวเนี่ย สิบเจ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไปกัมพูชา ยี่สิบเก้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับไปเมียนมา สามสิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปเวียดนาม เจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประเทศอื่นๆประมาณ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ประเทศละแวกใกล้เคียงหรือโซนนอกประมาณ สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นที่เราส่งออกนะครับแต่ที่เราใช้เองประมาณสัก เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วถามว่าเรานำเข้าแม่ปุ๋ยเนี่ยมาจากที่ไหนกันบ้างนะครับอันนี้เป็นข้อมูลปี สองพันสิบเก้า นะครับ ถ้าเป็นแม่ปุ๋ยไนโตรเจนพวก สี่หกศูนย์ศูนย์ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ พวกนี้เนี่ย สี่สิบแปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เป็นเปอร์เซ็นต์แชร์ของ market share ของตลาดเนี่ยนะครับ นำมาเข้าจากซาอุนะครับ กาตาร์ มาเลเซีย จีน พวกนี้นะครับ ซาอุจะเยอะที่สุดกับกาตาร์ สี่สิบสี่จุดสี่ และ ยี่สิบสี่จุดสี่ นะครับ มาเลเซีย สิบห้าจุดห้า แล้วก็จีน ห้าจุดสอง ถามว่าซาอุกับกาตาร์ทำไม เรานำเข้ามาเยอะนะครับ เพราะปุ๋ยพวกไนโตรเจนพวกนี้เนี่ย เขาผลิตน้ำมันได้ เข้ามาแปรรูปมาเป็น ปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยแอมโมเนียมซัลเฟตพวกนี้นะครับ แต่ถ้าจีนกับมาเลเซียเนี่ย จีนก็ผลิตได้อาจจะเป็นลักษณะ น้ำมันบ้าง แล้วก็ตึงไนโตรเจนจากอากาศมาเปลี่ยนแปลงเป็นปุ๋ยยูเรียก็มีนะครับ แต่จีนจะใช้ในประเทศซะส่วนใหญ่นะครับ ส่วนพวกฟอสฟอรัสเนี่ยกินเปอร์เซ็นต์แชร์ของตลาดอยู่ประมาณ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ เราจะนำเข้าจากอียิปต์เป็นแหล่งใหญ่ เจ็ดสิบหกจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็จีน ยี่สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ก็มีแหล่งอื่นนะครับที่เรานำเข้ามานะครับ หลังๆเราก็จะนำจากแหล่งอื่นมาบ้าง แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นจากอียิปต์และก็จีนนะครับ ส่วนโพแทสเซียม นะครับ ปุ๋ยโพแทสเซียมตัวสุดท้ายตัว K เนี่ย มีเปอร์เซ็นต์แชร์ของตลาดอยู่ประมาณ สิบสามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นำเข้าจากแคนาดา เบลารุส อิสราเอล แล้วก็เยอรมนีนะครับ แคนาดาจะเยอะสุดประมาณ สี่สิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตามลำดับนะครับ เพราะเหล่านี้เป็นมีแหล่งโพแทสเซียม ถ้าเป็นอิสราเอลเนี่ยเขาผลิตจากน้ำทะเลพวกเดดซีนะครับ เอาเกลือมาชั้นเกลือที่เค็มๆจัดมาตกตะกอน นี่ก็ได้กระบวนกระบวนการทางเคมีมาเป็นโพแทสเซียมคลอไรด์นะครับ ส่วนปุ๋ยผสมนะครับ ปุ๋ย compound เอ็น พี เค เช่น สิบห้า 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 สิบหก สิบหก แปด สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ พวกนี้นะครับ เราจะนำเข้าประมาณสัก สามสิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์แชร์ของตลาดนะครับ ก็ เรานำมาจากประเทศจีน สามสิบเอ็ดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ รัสเซีย ยี่สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โคเรียนะครับ สิบแปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ นอร์เวย์ เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นสิ่งที่เรานำเข้ามานะครับ ปุ๋ย compound หรือปุ๋ยผสมที่เขา mix มาแล้วนะครับ และปุ๋ยสูตรไหนที่นำเข้ามากที่สุดท่านอยากรู้ไหมครับ ขอขอบคุณข้อมูลนี้นะครับจากสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรนะครับนำข้อมูลจาก มาจากของกรมวิชาการมาทำตารางนี้ให้ชมกันนะครับ ปุ๋ยที่มีปริมาณนำเข้ามากที่สุดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นแม่ปุ๋ยนะครับโดยแม่ปุ๋ยเรียงลำดับดังต่อไปนี้ แม่ปุ๋ยไนโตรเจน สี่หกศูนย์ศูนย์ แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัส สิบแปด สี่หกศูนย์ แล้วก็แม่ปุ๋ยโพแทสเซียม ศูนย์ศูนย์หกศูนย์ นี่อีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นแม่ปุ๋ยไนโตรเจนเช่นเดียวกันแต่ใช้ไม่ค่อยเยอะ ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ ดูการเรียงลำดับนะครับปริมาณมากที่สุดแม่ปุ๋ยที่นำเข้าก็คือยูเรีย หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะครับสามร้อยสิบสองล้านบาท อันดับสองคือแม่ปุ๋ยโพแทสเซียม หกพันห้าร้อยสามสิบเก้า ล้านบาท อันดับสามคือแม่ปุ๋ยฟอสฟอรัส สี่พันสี่ร้อยสี่ ล้านบาทนะครับ แล้วก็ แม่ปุ๋ยตัวแอมโมเนียมซัลเฟต ยี่สิบเอ็ดศูนย์ศูนย์ เนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านบาทนะครับอันนี้เป็น แม่ปุ๋ยรวมกันอยู่ที่มีมูลค่า สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสามสิบสอง ล้านบาทนะครับ ส่วนปุ๋ยสูตรที่เป็นปุ๋ย compound ที่เขาผสม mix มาแล้วนะครับ มีสูตรสามสูตรที่นำมาเข้าเยอะก็คือ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สิบหก สิบหก แปด สิบห้า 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 นะครับ เบอร์หนึ่งก็คือสูตรสิบห้าสูตรเสมอ สามพันหกร้อย ล้านกว่าบาทนะครับ เบอร์สองก็คือ สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สองพันสามร้อย ล้าน สิบหก สิบหก แปดเนี่ยเป็นเบอร์สามนะครับอันดับสาม สองร้อยหกสิบ ล้าน แล้วก็ปุ๋ยสูตรอื่นๆนะครับ ที่นำเข้ามาหลากหลายสูตรมากรวมกันแล้วอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับ อันนี้ผมจัดให้เป็นเบอร์สี่เพราะว่าแต่ละสูตรเนี่ยมันจะน้อยกว่าสามตัวนั้นนั่นเองนะครับแต่ถ้ารวมกันก็เยอะกว่าสามตัวนั้นนะครับ ถามว่าทำไมเราถึงนำเข้า สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สิบหก สิบหก แปด แล้วก็ สิบห้า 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 ที่นำเข้ามาเนี่ยก็มีคำแนะนำเรื่องการใช้ปุ๋ยในนาข้าวใช่ไหมครับแต่แต่สมัยก่อนที่เราแนะนำกันเนี่ย สิบหก ยี่สิบ ศูนย์เนี่ยก็คือใส่นาดินเหนียวใช่ไหมฮะ สิบหก สิบหก แปดเนี่ยก็คือใส่นาดินทราย แต่ถ้า สิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ยใส่สำหรับพืชไร่พวกอ้อยมันสำปะหลังพวกนี้ สามสูตรนี้จึงมีปริมาณการนำเข้าเยอะที่สุดกว่าสูตรอื่นแต่ปัจจุบันนี้ก็ได้เริ่มเปลี่ยนแปลงไปพอสมควรแล้วนะครับ เพราะนั้นการรวมปุ๋ยมูลค่าปุ๋ยสูตรอื่นเนี่ย นะครับ สิบหก สิบหก แปด สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ สิบห้า สิบห้า แล้วก็สูตรอื่นๆเนี่ย มีมูลค่ารวมอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน หนึ่งหมื่นหกพันเก้าร้อยสิบ ล้านบาทนะครับ แล้วก็รวมทั้งแม่ปุ๋ยและก็ปุ๋ยผสมที่นำเข้ามาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันสามร้อยสี่สิบสอง ล้านบาทนะครับอันนี้เป็นการนำเข้าปุ๋ยของประเทศไทยเราในปี หกสาม นะครับ แล้วความต้องการปุ๋ยของโลกเนี่ยเป็นยังไงบ้างเรารู้จักของไทยแล้วนะครับไปดูความต้องการของโลกบ้างเพื่อจะรู้ว่าอนาคต ถ้าโลกต้องการมากขึ้นแล้วไทยเราเนี่ยปุ๋ยราคาแพงเนี่ยเราจะปรับตัวยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้เป็นตารางของธนาคารกรุงศรีที่วิเคราะห์ไว้นะครับจาก ไอ เอฟ เอ นะครับ เป็นปุ๋ยผสม เอ็น พี เค เช่นสูตร สิบห้า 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 พวกนี้เนี่ยเขาเรียกว่า หนึ่งกระสอบมีครบทุกธาตุนะครับเป็นปุ๋ย ผสมมาแล้วอันนี้มีเขาแยกมาเป็นผู้ส่งออกและก็ผู้นำเข้านะครับ มาฝั่งด้านซ้ายมือ Export เนี่ยนะครับเป็นผู้ส่งออก นะครับ ระดับพันล้านตันเนี่ยก็คือรัสเซียเบอร์หนึ่งแคนาดาเบอร์สองจีนเบอร์สามเบลารุสนะครับสหรัฐอเมริกาเยอรมนีซาอุดิอาระเบียโมร็อกโกกาตาร์นะครับ ตัวนี้เป็นผู้ส่งออก ปุ๋ยที่ผสมเสร็จ เอ็น พี เค มาแล้วนะครับเป็นสูตรต่างๆเนี่ย ส่วนผู้นำเข้ามีผู้ส่งออกแล้วก็มีผู้นำเข้า เบอร์หนึ่งก็คือสหรัฐอเมริกา นะครับเบอร์สองคือบราซิลเบอร์สามคืออินเดียเบอร์สี่คือจีน เบอร์ห้าอินโดนีเซีย หกฝรั่งเศสเจ็ดเนี่ยคือไทยอยู่อันดับที่เจ็ด แปดออสเตรเลียเก้ามาเลเซียนะครับนี่เป็นผู้ส่งออกและก็ผู้นำเข้านะครับ บางประเทศที่อยู่ในนี้ก็ก็เป็นทั้งผู้ส่งออกและก็ผู้นำเข้าด้วยกันเลยก็มีนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นแผนภาพของธนาคารกรุงศรีจาก ไอ เอฟ เอ นะครับ ที่เขาเขียนไว้ consumption กับ production ระหว่างผู้บริโภคกับผู้ผลิตนะครับ ในปี สองพันสิบ กับ สองพันสิบหก เขาจะเทียบกันนะครับ ถ้าเป็นฝั่งผู้บริโภคเนี่ยจีนจะบริโภคเยอะที่สุดนะครับ รองลงมาเป็นอินเดียอเมริกาพวกบราซิลอินโดนีเซียปากีสถานฝรั่งเศสเยอรมนีแคนาดาเนี่ยเป็นส่วนน้อยหลักหลักเลขเลขหลักเดียวคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ส่วนประเทศไทยอยู่อยู่ใน Rest World นะครับ Rest World ก็คือ ยี่สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ พวกประเทศยิบย่อยเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ส่วนปี สองพันสิบหก เนี่ยจีนก็บริโภคลดลงนะครับ แล้วก็ส่วนอื่นของโลกเนี่ยประเทศเล็กประเทศน้อยรวมกัน ยี่สิบเก้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รวมทั้งไทยด้วย มีพื้นที่การเกษตรเพิ่มขึ้นแล้วก็ใช้ปุ๋ยเพิ่มขึ้นเหล่านี้นะครับ มาดูฝั่งผู้ผลิตนะครับ ก็จะมีฝั่งจีนปี สองพันสิบ เนี่ยจีนผลิต ยี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อเมริกาอินเดียรัสเซีย และประเทศอื่นๆเนี่ยรวม ยี่สิบแปดจุดหกเปอร์เซ็นต์ พอมาปี สองพันสิบหก จีนมีกำลังการผลิตลดลงนะครับอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประเทศอื่นๆตามภาพที่เห็นนะครับบางคนถามว่า จีนผลิตได้เยอะแล้วทำไมส่งออกน้อยส่วนใหญ่จีนเนี่ยเขาจะบริโภคในประเทศเขาเยอะเลยนะครับเพราะว่า คนหนึ่งประชากรเขาเยอะพื้นที่เขาเยอะถึงเขาผลิตได้เยอะเขาก็ส่งออกน้อยนะครับเพราะเขาบริโภคในประเทศของเขานั่นเองนะครับ ครับนี่ก็เป็นข้อมูลเกี่ยวกับแนวโน้มปุ๋ยเคมีปี หกสี่ถึงหกห้า นะครับ ก็คือทำคลิปนี้ขึ้นมาเนี่ยอยากให้พี่น้องเกษตรกรช่วยกันคิดหน่อยนะครับว่า อนาคตแนวโน้มเนี่ยถ้าปุ๋ยเคมีมันแพงขึ้นจริงๆมันจะแพงอยู่แล้วแหละนะครับ เราจะทำยังไงกับอาชีพการเกษตรของเราในปัจจุบันนี้ ถ้าเราพึ่งแต่ปุ๋ยเคมีอย่างเดียวนะครับ ผลผลิตของเราเนี่ยที่มีราคาอยู่อย่างเงี้ยนะครับ ยากนักที่เราจะมีกำไรจากการเกษตร นะครับเป็นไปได้ไหมที่เราจะ ใช้ปุ๋ยเคมีลดลงแล้วก็ไปใช้ปุ๋ยอินทรีย์เช่นไถกลบฟางทำปุ๋ยหมักทำเองอย่างเงี้ยนะครับสำหรับเกษตรกรมืออาชีพและเกษตรกรที่คิดจะปรับเปลี่ยนนะครับเพราะว่าถ้าอนาคตเนี่ย ปุ๋ยเคมีส่วนใหญ่นะครับเช่นพวกยูเรียเนี่ย มันผลิตจากน้ำมันเป็นหลัก สมมุติว่าถ้าห้าสิบปีหรือร้อยปีอนาคตข้างหน้าเนี่ย น้ำมันค่อนโลกเนี่ยน้อยลงเนี่ยนะครับเขาผลิตน้อยลงอย่างเงี้ยน้ำมันมันจะหมด ยังไงปุ๋ยมันก็แพงขึ้นนะครับถึงแม้ว่าเราจะ ดึงไนโตรเจนได้จากอากาศนะครับประเทศอื่นที่เขาผลิตได้เนี่ย เขามีเทคโนโลยีพวกนี้นะเขาไม่อาจส่งออกเราก็ได้นะครับแต่ประเทศเราเนี่ยก็ยังไม่มีความสามารถเรื่องเทคโนโลยีพวกนี้มากมายเท่าไหร่นักนะครับ นี่ก็เป็นแนวโน้มเรื่องปุ๋ยเคมีที่เราสู่กันฟังว่าอนาคต ปุ๋ยมันจะแพงแน่นอน แล้วเราจะปรับตัวยังไงในอนาคตก็ขอฝากพี่น้องเกษตรกรไว้ด้วยนะครับ เพราะว่าหากถ้าเราไม่ปรับตัวเนี่ยบอกได้เลยว่าหนี้สินจะตามมาบานเบิกจากต้นทุนเรื่องปุ๋ยเคมีแน่นอนนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับพี่น้องเกษตรกรไม่มากก็น้อยหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย การดูถูกผู้อื่นนี่มันก็น่าแปลกน่าอัศจรรย์ที่ว่า คนโง่กลับจะดูถูกผู้อื่นมากกว่าคนฉลาดท่านพุทธทาสภิกขุ สุดท้ายก็ขออาราธนาคุณพระรัตนตรัยคุ้มครองพี่น้องเกษตรกรทุกท่านให้อยู่ดีมีสุขขอบคุณและสวัสดีครับ